มีกฎธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่มีใครได้อย่างเดียวไม่มีใครเสียอย่างเดียว
ถูกครับ
ทุกคนจะมีได้และมีเสียมีรับและมีจ่าย
ถูกครับ ถูกครับ
พี่เบิร์ดได้รับ แรงความรักความชื่นชอบได้ต่างๆเหล่านี้มากมาย
ครับ
จะจะถ้ามองในเชิงธุรกิจก็ประสบความสำเร็จในเชิงความรักก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
พี่เบิร์ดเสียอะไรไปครับ
คนอื่นพี่ไม่รู้ แต่พี่ พี่ไม่เห็นพี่จะเสียอะไรเลย
นั่นสิผมก็ยังงงๆว่าเออพี่เสียอะไร
พี่ไม่เคยคิดว่าพี่ต้องเสียอะไรเลยบางคนพยายามถามพี่เบิร์ตป้อนคำถามให้พี่เบิร์ตตอบว่าพี่เบิร์ตเสียความเป็นส่วนตัว พยายามอยากฟังแบบนั้น
ซึ่งพี่ก็มีความเป็นส่วนตัวใช่ไหม
มีครับ
อยู่บ้านก็ไม่ได้มีใครมายุ่ง
ก็อยู่ว่างก็เดินแก้ผ้าไปมาแล้วก็ตะ ก็ ตรงไหนก็ได้อะไรก็ได้คือ ไม่เคยต้องเสียอะไรเลยอ่ะ ใช่ไหมครับคือคือคน
เพราะทุกคนทุกคนก็จะคิดว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง
เออ
ใช่ครับ
ฮะ
เออมาหาซิว่าเสียอะไร เออ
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 นี่มันผิดกฎธรรมชาติไม่ใช่เหรอ
เสียตัวก็ไม่ยังไม่ได้เสียตัวทุกทีเลย
รอคอยการเสียตัวอยู่
เสียความเป็นส่วนตัวก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่เสียเวลานี่ไม่ได้เลยไม่ไม่มีทางเลยเสียเงินนี่ต้องเสียอยู่แล้วนะครับเสียใจไม่มี
อืม
ในเรื่องของงานอาจจะเอออาจจะมีการผิด ไม่ครับเบิร์ตว่าอยู่ที่วิธีคิดมากกว่า
คิดว่าไม่เสียแล้วก็ไม่มีความอึดอัดใดๆในการดำรงตัวแบบนี้ต่อหน้าทุกคน
คิดว่าไม่เสียครับ ความอึดอัดเนี่ยมันเกิดมันอาจจะมีบางแว็บที่แบบอุ้ยอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้จริงๆเลยอย่างเงี้ยมันก็คือคนธรรมดาครับก็ซื้อไปกินที่บ้านอุ่นก็ร้อนเหมือนกันเราต้องรีบเราต้องไปเราต้องอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ไม่ไม่คิดว่าตรงนี้เป็น เป็นอะไรที่มีปัญหาหรือเป็นปมด้อยหรือเป็นสิ่งที่คิดว่าต้องไปทำอะไรที่เมืองนอกหรือต้องไปอยู่ที่เมืองนอกซื้อของไม่ได้ต้องคอมมอนโอ้ no never oh never never never
คนชอบคิดว่าซูเปอร์สตาร์จะต้องมีวิถีชีวิตแปลกประหลาดพิสดารหลบๆซ่อนๆไม่ไม่อยู่เหมือนคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
พี่เนี่ยง่ายกว่ากรรมกรอีก
อ่า
จริงๆว่าพี่กินอยู่หลับนอนง่ายที่สุดในโลกเลยพี่
อ่า ไม่ได้มีอะไรพิสดารไม่ได้นอนในโรงแก้วอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีพิสดารเลย ไม่เลย <laughs> เอาน้ำมาน้ำจะสาดมัน ไม่มีเลยดู thank you
มันเป็นอย่างนี้เปล่าคือ โอเคมีได้ยังมีเสียอยู่แต่ว่าความที่พี่เบิร์ตเนี่ยคิดในคือมองอะไรตั้งแต่
ครับ
ไม่คิดว่ามัน
โอ้ถูก
เด็กแล้วล่ะ
เป็นเสีย
เออถูกถูก
มองเป็นแง่บวกตลอดนะพี่เบิร์ต
เออถูกถูกถูก
ไอ้สิ่งที่เสียมันกลายเป็นว่ามันมันไม่เสียหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผม
เออช่วยบอกพี่หน่อย เออใช่
ต้องถามดูนะ
พี่เบิร์ดว่างานด้วยสอนพี่เบิร์ดด้วยว่า ว่า คนเรามันต้องโฟกัสครับถ้าเผื่อเราเราก็มีเราก็มีใจเหมือนทุกคนน่ะอยากไปไหนอยากไปไหนแต่ว่าไอ้เราไม่ค่อยได้ไปเราเลยไม่เห็นเราเลยไม่อยากไง
ฮะ
เออนี่ก็ถูกกันเออพูดไปก็ถูกเออเพราะไม่ค่อยได้ไปอะครับแล้วมันก็เลยไม่เห็น คือคือไม่ได้ไม่ได้อยากไปซ้ำ
อืม
อืม
พี่เบิร์ตครับตอนนี้มีคำถามพิเศษด้วย
ครับ
นะครับจากหนึ่งในคณะกรรมการของ Ten Voice นะครับ
เหมือนประกวดนางงามไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
จากคุณสรกลอดุลยานนท์ครับจากมติชนสุดสัปดาห์ครับฝากมาถามพี่เบิร์ด
ครับ
ครับเชิญเลยครับ
อยากถามคุณธงชัยแม่นไตครับอยากถามพี่เบิร์ตคือเรื่องความโด่งดังเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วก็ผมไม่ค่อยแปลกใจเรื่องความโด่งดังแต่ผมสนใจในเรื่องของเวลาที่ผมอ่านบทสัมภาษณ์ใครที่พูดถึงคุณธงชัยแม่อินไตใครที่ร่วมงานด้วยจะประทับใจ และรู้สึกถึงเรื่องของเอ่อการกระตุ้นการให้กำลังใจจากคนที่ทำงานหนักที่สุดเนี่ย มีเคล็ดลับอะไรในการที่จะสามารถสร้างกำลังใจให้คนอื่นและทำให้คนอื่นรักเราได้เยอะขนาดนี้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีมาก ก็คือ แคร์ เรียกว่าความแคร์กันนะครับมันมัน แคร์ว่า ทุกคนทุกคนที่มาทำงานเนี่ย เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเลยอะ ไฟสปอตไลท์ทุกดวงที่ส่องมาไม่ได้ส่องถึงตัวเขาเลยเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดก็ไม่ได้เป็นของตัวเขา เพราะฉะนั้นคนเขาที่เข้ามาช่วยเราเนี่ยก็เพื่อเราเพราะฉะนั้นความแคร์ที่มีกับเขาความเห็นอกเห็นใจที่มีกับเขา บางทีไม่ต้องอะไรมากแค่ถามว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมกินน้ำกินข้าวยังแค่นี้ครับก็แล้วก็ enjoy ไปกับสิ่งที่เขาทำทำสมมติเขาเป็นตากล้องก็ถามว่าได้ไหมได้ภาพไหมเฮ้ยได้ภาพไหมดูจะได้ ฟังตลอดว่าเฮ้ยพี่พูดรู้เรื่องไหมแล้วจะจะ
เข้าไปข้างหลังแล้วพี่ตอบโอเคเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไหม ได้งานไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่เบิร์ตว่าพี่เบิร์ตว่าคงคงต้องเป็นเรื่องตรงนี้คือคือแคร์กันนะครับคือแคร์ทุกคนที่อยู่ข้างๆคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สักว่าทำไปอยู่คนเดียวในโลกไม่ใช่ต้องดูว่าใครทำช่วยอะไรกันบ้างอย่างเบิร์ตมานั่งดูดีแบบนี้ก็ถ้าเผื่อไม่แต่งหน้าทำผมก็คงจะแบบ ง่อยๆเหมือนกันนะ แต่นี่ก็ทำดีแล้วก็ทุกคน
ก็แคร์เขา
ก็แขกก็
ส่วนมากเวลาร่วมงานแล้วมักจะกลายเป็นเพื่อนเป็นน้องอะไรกันไปต่อเนื่องยาวนานเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับเป็นเป็นเป็นอย่างนั้นไปเลยครับ
ครับ พี่เบิร์ดทำงานหนักขนาดเนี้ยอย่างออกคอนเสิร์ตทีเนี่ยสามสิบรอบเงี้ย
ครับ ครับ
มีวิธีชาร์จไฟให้ตัวเองไหมฮะเอาพลังมาจากไหน
เอามาจากเสียงกรี๊ดนี่แหละครับ จริงๆครับลองเป็นพี่ดูสักวันหนึ่งอะ
จริงไหมที่มันเปลี่ยนเลยสมมติเหนื่อยมาพบกรี๊ดแล้วมันพลังมันมาทันทีเลย
มันมาเลยอะอย่างเงี้ยง่อยๆอย่างเงี้ยง่อยๆอย่างเงี้ย ของจริงอะครับ
อืม ของจริงเป็นอย่างนั้นเลย
ของจริงของจริงเหมือนกัน
แล้วแล้วมีวิธี หาความสุขหาความบันเทิงให้ตัวเองไหมครับ
ก็เหมือนกันเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ว่าเราอยู่บ้านเท่านั้นเอง
อืม
ทำอะไรพี่ดูโทรทัศน์
ก็ ดูโทรทัศน์ออกกำลังกาย
ฟังวิทยุ
อะไร ไม่รู้ไม่ค่อยฟังนะ ดู TV ดู TV ทำออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
โรงหนังนี่ไม่ได้ไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะ หรือมีปลอมตัวไหมพี่พี่มีปลอมตัวไปไหนไหม
ที่นี่ ปลอมทำผีอะไรก็ไม่ไปก็ไม่ต้องไป <laughs> จะไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไป
ใส่หนวดใส่หนวดอะไรเงี้ย
โอ้ยบ้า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 
มีไหมมีไหม มีไหม
ไม่มีถ้าไม่ปลอมทำผีอะไรกัน ปลอมทำไม น่าเกลียด
งั้นหาความสุขก็คืออยู่บ้านดูโทรทัศน์ดูหนังดูอะไร
ก็มาแค่นี้มันก็สุขแล้วสมมติสมมติว่าพี่เบิร์ตอยากไปอ่ะพี่เบิร์ตก็จะบอกพี่เบิร์ตพี่น้อยว่าไปไหนกันไหมไปไหนกันไหมแต่มันไม่มันเฉยๆอ่ะเพราะมันไม่มีภาพไงน้อง
ฮะ
มันไม่มีภาพว่าเคยไปดูหนังที่นี่เฮ้ยไปดูหนังซ้ำดีกว่าหรืออย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่มีภาพอ่ะเพราะมันไม่ได้แบบ ต้องอ่ะ
พี่เบิร์ตมี
ครับ
มีเบื่อบ้างไหม
ปวดบนร้อนแล้วครับปวดถอดดีกว่า
อ่า
ครับ
คือแบบดังจนติดลมขนาดเนี้ย
ครับ
มีเบื่อบ้างไหมฮะรู้สึก อยากหยุดบ้าง
คิดว่าไม่โถมองกันใหญ่เลยนะ <laughs> ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเพราะว่าได้เลือกแล้ว
ถ้าพี่ถอดเสื้ออีกทีนะผมจะพูดอะไรบางอย่างทันที
แล้วพูดพูดให้ดี
ท่านผู้ชมครับ
ผู้ชมครับ
ใครจะเชื่อว่าธงชัยแมคกินไตขนจักรแล้ฟูเอาเรื่องอยู่ ถือว่ามิใช่น้อย
แหมมันก็เป็น
แต่แต่เห็นไหมฮะออกกำลังกายดูไหล่
เวทเวทเวท
ดกดกดก
ฮะดูไหล่ อืม
แป๊วเนี่ย
พี่เบิร์ตมองวงการบันเทิงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเทคโนโลยีทั้งนิสัยทั้งทั้งผู้คนยังไงบ้างครับ
คือถ้าเปิดเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้นแต่ว่าความละมุนละไมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของคนความเป็นคนน่ะมันอาจจะหายไปรายการต่างๆที่ออกมามันออกมาเร็วเหลือเกินบอกทุกทุกทุกคนก็พลอยจะเป็นคนที่ทันสมัยไปหมดอ่ะแย่งกันทันสมัยอ่ะ แต่หารู้ไหมว่าบางทีบางครั้งที่มันเป็นควายควายกระบือกระบือบ้างก็ได้อย่างพี่เนี่ยก็ บริสุทธิ์ก็เป็นคนได้ครับคือไม่จำเป็นต้องไม่อยากให้น้องๆทุกคนต้องขนขวายที่จะ ที่จะเป็น อะไรด้วยความรวดเร็วหรือว่า อะไรอะไรอะไร
อ๋อไม่ต้องหมายถึงว่ามันกลายเป็นระบบ ร้อนใจร้อนไปหมดคนสมัย่นี้
ใช ใช่มันใจร้อนไปหมดเลย
มันเหมือนมันมีทางลัด
จะดังต้องดังเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่ค่อยๆไต่ไต่
ใช่ อ่าใช่
แบบเปี้ยงดังเลยอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการลัด มันก็มันก็ได้อะไรแบบลัดๆมันก็ไม่ถาวร เรียกว่า step by step หรือค่อยๆเดินมันก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แน่นภูมิคุ้มกันในที่นี้มันก็คือความเข้าใจในปัญหาที่จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งความดังเนี่ยคือปัญหาเหมือนกันถ้าเผื่อน้องไปทางลัดกันแล้ว
อืม
ครับ
น้องได้ความดังแล้วน้องนึกว่าขนาดนี้มันคือจริง
อืม
แล้วน้องรับไม่ไหวน้องก็เอนเหมือนกันเซลงงังบดังเบซาได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าอะไรก็ตามยื้อๆตัวเองเอาไว้ว่า เออค่อยๆคิดค่อยๆไป บ้างก็นิดก็ดีมันจะได้อยู่ลองเทอมหน่อย
คือบางทีหมุนเร็วเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
อืมใช่มันก็น่ากลัวเพราะว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดไงตอนนี้
ผมเชื่อว่าเรื่องที่เราฟังทั้งหมดนะครับมีทั้งเรื่องสนุกมีทั้งเรื่องเหมือนกับเอ๊ะจะสาระหรือบันเทิงกันแน่มันมันปนปนกันอยู่แต่เชื่อว่าคนที่ได้ฟังแล้วจับได้เนี่ยจะรู้ว่า เฮ้ยเริ่มจากสลัมเริ่มจากไม่ได้อยากได้อะไรมาก
อืม
กลายเป็นอย่างพี่เบิร์ตทุกวันนี้ได้
ใช่
นะฮะผมมีคำถามสุดท้ายครับ
ครับ
พี่มองสังคมมองบ้านมองเมืองที่หลายคนบางคนนะครับคนไทยบอกว่า ไม่ไหวแล้วเว้ยตอนช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยนะไปไปเป็นชนคนชาติอื่นดีกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้กันอะไรอย่างเงี้ยฝั่งพี่เบิร์ตเนี่ยมองเรื่องต่างๆของสังคมไทยทุกวันนี้ยังไงครับ
พี่ว่าว่า ตราบใดที่เรายังรู้ตัวว่าเราเป็นคนไทย พ่อแม่เราเป็นคนไทยญาติพี่น้องเราเป็นคนไทยพูดภาษาไทย
ครับ
ครับ
การกำหนดคำว่าเป็นคนไทยเราก็รู้ว่ายิ้มง่าย ใจคออบอ้อมอารีใครมาถึงเรือนชานก็ต้อนรับอย่างตามมีและตามเกิดอย่างที่เราเกิดมาแล้วเราได้ยินเหล่านั้นก็ รักกัน พี่น้องรักกัน หรือว่าคนต่างชาติเข้ามาไม่รู้จักเขาเลยยิ้มให้เขาอะไรเงี้ยครับเหล่านี้พี่ยังยืนยันและพี่ยังเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าคนไทยมากกว่าและพี่ไม่เคยหมดหวังที่จะทำที่จะรู้สึกว่าเมืองเราน่าอยู่เมืองอย่างน้อยที่สุดก็คือเมืองเราเป็นเมืองพุทธ ตราบใดก็แล้วแต่ที่เราเป็นคนไทยเรามีพระเจ้าอยู่หัวอยู่เหนือหัวของเราเรามีพ่อแม่เราพูดภาษาไทยมองไปก็ยังซ้ายเจอหลานเจอป้าเจอน้าเจออาอากิมาซ่ออึ้มเต็มไปหมดเลยพี่ว่า อย่าหมดหวังที่จะคิดคิดก่อนนะครับคิดถ้าเผื่ออยู่ถ้าเผื่อทุกคนคิดว่าเราเป็นคนไทยยกมือตลอดเวลาเป็นคนไทยยังไม่ต้องทำกับใครเลยทำกับตัวเราเองก่อนพี่ว่าทำกับตัวเองก่อนว่า จะคิดดีๆ จะคิดดีๆจะยิ้มอ่ะจะจะผ่อนปลนกันจะไม่ ไม่เยอะไม่เยอะ จากคนคนเดียวที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนไทยพี่ก็จะหันมาหาดู ผมผมก็จะแสดงแบบเนี้ยให้คุณเห็น
จะคิดดีๆจะไม่เรื่องเยอะ
พอ จะไปเรื่องเยอะ
จะยอม
จะยอมบ้าง
ยอมคนอื่นบ้าง
ยอมบ้างไม่ต้องฉลาดทั้งวันโง่บ้างก็ได้ ออร่าแบบเนี้ยจะไปหาดูดูก็จะมาคุยกับคนนี้ มันก็จะเกิดพี่เบิร์ตว่ามันก็จะเกิดออร่าที่เราเคยมีกันในประเทศของเรา
นี่คือแรงบันดาลใจคนแรกในโครงการนี้ของเรานะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รู้สึกถึงพลังและก็ความตั้งใจความจริงใจบางอย่างที่พี่เบิร์ตพยายามจะส่งผ่านออกไปนะครับขอบคุณที่พี่เบิร์ต เอาเรื่องราวของตัวเองมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับพี่เบิร์ตมากครับครับ
ขอบคุณครับดูครับขอบคุณครับ
เหมือนครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้ยินเลย
ท่านผู้ชมครับ